ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ กดที่ปุ่มสีแดงด้านล่าง จากนั้นให้กดที่กระดิ่งอีกหนึ่งครั้งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้จะสอนวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่าน LINE นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเปลี่ยนรหัสผ่าน LINE จำรหัสผ่าน LINE ไม่ได้ หรือไม่เคยกำหนดรหัสผ่าน LINE เลยนะครับ ก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่าน LINE กัน ซึ่งมันสำคัญมากๆ ส่วนมันสำคัญยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ หลังจากสอนเปลี่ยนรหัสผ่าน LINE แล้วแล้วกันนะครับ วิธีการเปลี่ยนรหัสผ่าน LINE ก็ทำได้ง่ายๆครับ โดยไปที่นะครับการตั้งค่าตรงนี้นะครับ จากหน้าแรกนะครับ จากนั้นครับให้เลือกไปที่บัญชีนะครับ แล้วคุณจะเห็นเมนูตรงนี้ครับรหัสผ่านนะครับ ให้เลือกไปที่รหัสผ่านนะครับ ตรงนี้นะครับคุณจะต้องทำการปลดล็อกหน้าจอของคุณก่อนครับ ด้วยพินนะครับ อาจจะเป็นพินที่ปลดล็อกเครื่องนะครับ หรือสแกนลายนิ้วมือสแกนใบหน้า แล้วแต่ว่าคุณใช้รูปแบบการปลดล็อกเครื่องของคุณแบบไหนนะครับ หลังจากนั้นนะครับคุณสามารถที่จะกำหนดรหัสผ่านของคุณได้เลยทันที โดยที่ไม่จำเป็นต้องใส่รหัสผ่านเดิม หรือต้องยืนยันอะไรใดๆนะครับ คุณกำหนดรหัสผ่านของคุณได้ทันทีตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ใส่รหัสผ่านเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ว่าใช้รหัสผ่านนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ การเปลี่ยนรหัสผ่านเนี่ยจริงๆของ LINE เนี่ยไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ แต่มันสำคัญมากๆสำหรับบัญชีของเรานะครับสำหรับคนที่ไม่เคยกำหนดรหัสผ่านนะครับ หรือจำรหัสผ่านตัวเองไม่ได้เนี่ยมันมีผลกระทบอย่างไรนะก็คือผลกระทบแน่ๆเลยก็คือ ในกรณีที่คุณล้างเครื่องแล้วลง LINE ใหม่นะฮะหรือเปลี่ยนเครื่องนะครับแล้วลง LINE นะฮะอยากจะใช้งานบัญชีรายเดิมนะครับ ถ้าคุณไม่มีรหัสผ่านนะครับ คุณจะไม่สามารถที่ใช้งาน LINE บัญชีเดิมของคุณได้อีกต่อไป แม้กระทั่งคุณจะเป็นเจ้าของบัญชีนะฮะคุณจะไม่สามารถที่ใช้บัญชีของคุณได้ ถึงคุณจะเข้าถึงเบอร์โทรของคุณได้มีรหัสผ่านยืนยัน เอส เอ็ม เอส ได้ แต่ LINE ก็ยังจะถามหารหัสผ่านอยู่ดีนะครับ ในกรณีที่คุณล้างเครื่องหรือย้ายเครื่อง เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ LINE เขาเริ่มเจอปัญหาตรงที่ว่ามีคนครับมาสวมรอยใช้บัญชีรายเดิม ในกรณีที่คุณยกเลิกใช้เบอร์ของคุณนะครับ แล้วมีคนใช้เบอร์เก่าของคุณ ในกรณีที่ว่าเบอร์ของคุณถูกเอาไปขายแล้วนะครับ มีคนมาใช้แล้วเอาไปสมัคร LINE ใหม่นะครับ เขาสามารถที่จะมาสวมรอยคุณได้ ถ้ามันมีแค่วิธีการแค่ยืนยันอย่างเดียวเหมือนสมัยก่อนนะ LINE เขาเลยกำหนดว่าจำเป็นต้องใส่รหัสผ่านด้วยนะ อันนี้รหัสผ่านมันเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ อันนี้ก็จะตอบปัญหานะครับสำหรับคนที่ถามเข้ามาว่าผมลืมรหัสผ่าน ผมลืมอีเมล ผมไม่ได้ลงทะเบียนอีเมลไว้ จะกู้บัญชีรายเดิมได้ไหม ก็จะตอบได้เลยว่าไม่ได้นะมันเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่ลืมรหัสผ่าน หรือไม่เคยกำหนดรหัสผ่านเอาไว้เลย มาทำไว้ซะนะครับ ตรงที่ผมสอนไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ใครที่มีปัญหา หรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีนะครับการเปลี่ยนรหัสผ่านนี้นะฮะก็ลองคอมเมนต์สอบถามมาที่ด้านล่างคลิปนะฮะถ้าผมว่างก็จะมาตอบ หรืออาจจะมีคนมาช่วยตอบนะครับ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ